ตอนนี้สถานการณ์ของโอเล่ กุนนาร์ โซชากลับมาสู่จุดที่ตกอยู่ในภาวะกดดันอีกครั้งเมื่อเขานำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแพ้ยังบอย1-2 ประเดิมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สำหรับประเด็นที่ทำให้โซชาโดนตำหนิอย่างมากในแมตช์ดังกล่าวก็คือการวางแท็กติกแบบกลัวแพ้หลังจากมีผู้เล่นน้อยกว่าเจ้าบ้านทำให้หลายคนมองว่าด้วยศักยภาพของปีศาจแดงน่ากลัวกว่ายังบอยโดยเฉพาะแนวรุกที่มีทั้งคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ เฟร์นันเดส และพอล ป็อกบายังไงทีมก็มีโอกาสยิงประตูได้ สุดท้ายนะลูกอมเลือกที่จะปรับเทคนิคเล่นแบบปลอดภัยเอาไว้ก่อนจนสุดท้ายทีมไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนั่นทำให้หลายคนโดยเฉพาะสาวกผีแดงเริ่มตั้งคำถามว่ากุนซือชาวนอร์เวย์เหมาะสมกับตำแหน่งนายใหญ่ของทีมต่อไปหรือไม่ แล้วถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการปลดโอเลกุนาโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วว่าที่กุนซือคนไหนที่จะเหมาะสมกับการเข้ามาคุมปีศาจแดงต่อจากเขาและนี่คือ3รายชื่อที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสมากที่สุดในตอนนี้ อันดับที่ 1 อันโตนิโอ คอนเต้ สำหรับกุนซือชาวอิตาเลียนกำลังอยู่ในช่วงพักสมองหลังจากอำลาอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ทั้งที่เขาเพิ่งนำงูใหญ่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ซีเรียอาอิตาลีในรอบ 11 ปีมาได้ซึ่งคอนเต้เคยมีโอกาสที่จะหวนกลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกเมื่อเปิดฉากการเจรจากับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่สุดท้ายทุกอย่างกลับพังไม่เป็นท่าเนื่องจากเจ้าตัวอยากจะคุมสโมสรที่มีลุ้นความสำเร็จมากกว่านี้ จะว่าไปแล้วคอนเต้ก็เคยยืนยันว่าอยากจะกลับมาทำงานในอังกฤษอีกครั้งแต่เขากำลังรอโอกาสที่เหมาะสมด้วยขุมกำลังของปีศาจแดงกับเงินทุนที่มีให้ใช้อย่างเต็มที่งานนี้กุนซือชาวอิตาเลียนอาจจะสนใจงานกับผีแดงก็เป็นได้ อันดับที่ 2 ซีนาดีน ซีดาน ชื่อของซีดานคือตัวเลือกอันดับแรกๆที่อยู่ในใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยผลงานที่โดดเด่นคือการที่เขาคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 3 สมัยติดต่อกันผสมกับแนวทางการนำทีมที่เน้นเกมรุกแบบไม่กลัวคู่แข่งเป็นเครื่องการันตีเป็นอย่างดีว่าซีดานเหมาะอย่างยิ่งที่จะปลุกปั้นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่คือสิ่งที่สาวกเรดอาร์มี่ปรารถนาอย่างที่สุด ในส่วนของบารมีของซีดานไม่ต้องพูดกันให้เปลืองน้ำลายทั้งแชมป์ระดับสโมสรและระดับประเทศมีครบขณะที่ผลงานในการคุมบังเหียนของเขานั้นเข้าขั้นขงเบ้งลูกหนังด้วยเช่นกันแล้วยิ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังเหงาๆไม่มีอะไรทำหากบอร์ดบริหารขยับตัวช้าก็อาจจะเสียโอกาสทองในการคว้าตัวเขามาคุมทีมก็ได้ อันดับที่ 3 แบรนแดน ร็อดเจอร์ สำหรับแบรนแดน ร็อดเจอร์ต้องบอกว่ามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากพอสมควรเพราะผลงานที่เขาสร้างเอาไว้กับลิเวอร์พูลและเชลติกมันยอดเยี่ยมจริงๆแถมการคุมบังเหียนเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะแนวทางการเล่นที่ลื่นไหลเน้นเกมบุกได้สนุกเร้าใจซึ่งจุดที่ทำให้ร็อดเจอร์ได้รับความสนใจอย่างมากว่าเหมาะสมกับการเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือสไตล์การเล่นที่โดดเด่นเกมบุกที่เร้าใจแน่นอนว่าด้วยขุมกำลังของผีแดงในเวลานี้หากได้กุนซือรายนี้เข้ามาวางหมากให้บอกเลยว่าแฟนบอลได้เห็นทีมกระซวกคู่แข่งไส้แตกแน่นอน และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ